สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ploy ATP เย้ ก็วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ที่แบบเออเราได้ข้อคิด สองสามวันมานี้ใช่ไหม ก็คือเหมือนแบบเราอะได้ข้อคิดมา ก็คือเรื่องการจัดห้องเนี่ยแหละ คือเราอะคิดหลายวันไม่ใช่หลายวันสิ เรียกว่าเป็นเดือนว่าแบบ เออจะจัดห้องจะจัดห้องเนี่ยเดี๋ยวจะจัดห้องในอาทิตย์หน้า เดี๋ยวจะจัดห้องในอาทิตย์หน้า ซึ่งมันเป็นอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าต่อไปเรื่อยๆจนเราไม่รู้ว่าเอออาทิตย์อาทิตย์ที่มันจริงๆอ่ะที่เราจะจัดจริงๆอ่ะคือวันไหนใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องแบบ เออทำให้สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อ่ะ ดูเหมือนสะอาดสะอ้านสบายตา ทำให้เราแบบจิตใจแจ่มใสได้อะไรอย่างนี้ เอาจริงนะทุกคนแบบ การจัดห้องอ่ะแบบอย่างที่เราบอกไปบางคนก็แบบ เออคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยทำก็ได้แต่คำว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ทำใช่ไหม เราก็เลยจะมาบอกแบบเออการที่แบบเราได้จัดห้องของเราแล้วแบบเรารู้สึกยังไงกับการจัดห้องเผื่อมันอาจจะเป็นแบบ เออแรงบันดาลใจให้แบบที่เราได้แชร์ทำให้แบบเออ ทุกคนแบบแฮปปี้มากขึ้นด้วยการจัดห้องนะ ก็ไปดูกันเลย ก็อย่างแรกใช่ไหมที่แบบเป็นข้อดีที่เราเห็นได้แบบสบายใจก็คือ ห้องเราอ่ะจะดูสะอาดตาขึ้นทุกคนแล้วแบบจิตใจเราอ่ะจะแจ่มใสขึ้น เพราะว่าพอห้องดูสะอาดตาใช่ไหมเราก็จะไม่มีสิ่งแบบมาขัดตาเราว่าแบบสิ่งนี้ไม่ควรอยู่ตรงนี้สิ่งนั้นไม่ควรอยู่ตรงนั้นไม่ควรจะเก็บเข้าที่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ย ใช่ ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราก็จะรู้สึกว่าแบบ พอห้องสะอาดทุกอย่างคลีนเราก็จะรู้สึกว่า อุ๊ยมันสะอาดจิตใจแจ่มใสมันไม่มีอะไรมาขัดความคิด flow flow ของเราอะไรอย่างนี้ สิ่งที่สองนะทุกคนสิ่งที่สองก็คือมันจะทำให้เราอะมีความแบบ แฮปปี้กับการอยู่ห้องในสถานการณ์ที่เราจะไปต้องอยู่ห้องจริงๆอะไรแบบเนี้ย แบบสร้างบรรยากาศนะทุกคนมันมันเหมือนแบบสร้างบรรยากาศให้ตัวเองมีความสุขในการอยู่ที่ที่หนึ่งเพราะว่าแบบบางครั้งอะ เราไปมหาลัยเพราะว่าแบบห้องเรารกเราอยากหนีห้องเราออกไปอะเราเคยเป็นนะเราแบบอยากอ่านหนังสืออะแต่เราก็แบบ เฮ้ยในห้องมันแบบไม่มีสภาพอากาศให้เราอ่านหนังสือแบบจิตใจแจ่มใสได้แบบ เออความคิดมันไม่โฟลว์อะไรเงี้ยบางครั้งอ่ะมันเป็นเพราะว่าเหมือน พวกห้องมันไม่เป็นระเบียบของมันเกะกะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ มาขัดขวางการแบบ การความคิดที่มัน flow flow ของเราได้ใช่ อย่างที่สามทุกคนสิ่งนี้มันจะทำให้ทุกคนมีความแบบ ภาคภูมิใจในตัวเองอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่แบบเออเราแบบมีความรู้สึกดีให้กับตัวเองอย่างเช่นแบบเราก็จะรู้สึกภูมิใจ ที่ตัวเองอะ ได้ทำสิ่งที่เราตั้งเอาไว้หรือว่าแบบได้ทำอะไรให้ตัวเอง ดีขึ้น เรามาดูแลสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่อะ ซึ่งมันก็ทุกอย่างอะมันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวเองเพราะว่าถ้าห้องดีจิตใจแจ่มใส เราก็จะไม่ต้องแบบ มานั่งเครียดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะทุกคน อย่างเช่น หาของไม่เจอหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งที่แบบอาจจะแบบมาทำให้เป็นอุปสรรคของการจัดห้องก็คือ บางครั้งอะการจัดห้องอะบางคนอาจจะคิดว่าแบบเออมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า เราก็ควรจะไปทำเรื่องที่สำคัญกว่า ซึ่งมันก็ถูกต้องในบางสถานการณ์แต่การจัดห้อง ของเราอะ จากที่เราได้จัดห้องไปอะเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตวันดีๆอะเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องอะเอาจริงแบบเกือบครึ่งของวันอะ อย่างน้อยเราก็นอนในห้องของเราอะถึงเราจะแบบไปทำงานหรือไปเรียนอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยอะห้องของเราก็คือที่ที่มันจะเหมือนเป็นคอมฟอร์ทโซนที่ทำให้เราแบบ ได้ผ่อนคลายได้คลามตัวเองลงอะไรแบบนี้ อย่างเช่นอย่างน้อยอะตื่นมาพอเรามองไปที่โต๊ะอะเราก็จะเห็นโต๊ะคลีนคลีนสะอาดสะอาด หรือว่ามองไปที่พื้นอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่เห็นมีฝุ่นมองไปที่เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเก้าอี้มันนั่งได้นะจากที่เก้าอี้เนี่ย <laughs> มันกลายเป็นสิ่งที่วางของวางกระเป๋าวางเสื้อผ้าวางทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหนังสือเอกสารที่ต้องเรียนทุกอย่างอะไรแบบนี้มันก็จะวางที่เก้าอี้ใช่ไหมซึ่งเรามั่นใจว่าแบบอย่างเราอะเก้าอี้อะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพให้ว่าเก้าอี้ของเรา <laughs> มันแบบมันเละเทะมากก่อนที่มันจะเป็นเก้าอี้ที่นั่งได้ อย่างตอนนี้ที่ทุกคนเห็นคือเก้าอี้มันนั่งได้นะทุกคน ใช่เรารู้สึกดีว่าที่เราเห็นภาพนี้หลังจากที่เราไม่ได้เห็นภาพนี้มานานมากเราก็เลยอยากให้ทุกคนอะอืม มาจัดห้องกันแล้วก็มาทำให้ตัวเองภาคภูมิใจในเรื่องที่แบบเราทำได้แล้วก็มาเริ่มวันใหม่ที่ดีด้วยการจัดห้องกันนะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย